โยม ผู้คิดที่สิซื้อรถมือสอง ก็ให้ระวังดีๆเด้อ ซ่อมตั้งแต่สี่มือห้ามือแรก ซื้อปั๊บมีปัญหาปุ๊บ แต่เนื่องด้วยว่าทางวัดนี่ต้องบิณฑบาตไกลสามกิโล ก็เลยซื้อรถมาเพื่อสิไปออกบิณฑบาต ไปจอดรถอยู่ตีนบ้าน ก็คือว่านั่นละ มีแต่ปัญหาสารพัดเลย เดินทางไปหาช่างต้อม ไอ้ช่างต้อมซ่อมให้ ช่างต้อมก็ไล่ขาไปหาช่างนิวัฒน์ ช่างนิวัฒน์ก็เช็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ช่างนิวัฒน์ก็ไล่ขาไปหาช่างพจน์บัดที่นี่ ช่างพจน์ตรวจสอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ไล่ขาไปหาช่างต้อง วนลูปอยู่คือเก่านี่ซ่อมบ่ได้จักเทื่อ ไล่ไปไล่มาจนว่าค่ำ รถซ่อมบ่แล้ว